สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปกปายเบิดทุกทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเงินทองสาวลาวอีกแล้วน้องพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็สาวเงินก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าน้องพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศก็ลมลมเนาะพี่น้องลมแห้งขนาดเนาะมื้อวานนี่ก็ร้อนพี่น้องไอ้มัดเข่าเมื่อวานนี่เนาะมื้อนี้ร้อนคักร้อนแน่เนาะพ่อพี่น้องก็ลมคัก แน่ดอก อันนี้ก็เป็นเสียง รถปั่นเข่าเนาะเครื่องปั่นเข่าเนาะเพิ่นปั่นเข่าหน้าสาวเงินอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นปั่นเข่าหน้าสาวเงินอยู่ก็รอเพิ่นตั้งแต่เช้าพุ่นแหละเพิ่นยังบ่มาเนาะก็หากะมาเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ3 โมงแลงเนาะพ่อพี่น้อง ปั่นเข่าเนาะพ่อพี่น้องปั่นว่ารอบสุดท้ายก็เป็นรอบสุดท้ายเด้อพ่อพี่น้องว่า ปั่นมันก็หลายเติบอยู่ปั่นรุ่นนี้รอบนี้เนาะแต่ว่า อันยังอีก9ไร่เนาะพ่อพี่น้องหน้านั่นไร่น้อยแต่ว่าไร่บ่ใหญ่ปานใดยัง8-9ไร่เนาะพ่อพี่น้องนาเจ้าเงินยังบ่สุกเนาะก็เลยปั่นไปก่อนแล้วก็สิรอตอนนั้นประมาณ5มื้อพี่น้องเอ้ย5-6มื้อสาวเงินก็สิเกี่ยวม้วนนั้นเข้ามา ใหม่เนาะปั่นรอบใหม่พ่อพี่น้องแต่ว่า เข้าได้น้อยเดียวพี่น้องเอ้ยจักสิได้จักสอบเนาะตอนนั้นได้4-5สอบมั้งเนาะพี่น้องเพราะว่ามันน้อยๆเดียวนึงนะ ตอนนี้ก็เริ่มยากเลยพี่น้องไล่งัวไล่ควายงัวควายคนอื่นที่เพิ่นแล้วแล้วเพิ่นก็ปล่อยมาเนาะพ่อพี่น้องก็ค่อนข้างที่ยากลำบากเนาะเรื่องเฮาเผาเพราะว่า นาเฮามันยังบ่สุกอะเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่นกำลังปั่นอยู่เนาะพ่อพี่น้องแต่ว่า ข้าวนาสาวเงินปีนี้ไร่บ่หลายเนาะพ่อพี่น้องไร่บ่หลายถือว่าลุบหลายเนาะเพราะว่าปีกายนี่นั่น มันก็ไร่กว่านี้อยู่ปีนี้ถือว่าบ่ไร่พี่น้องเอ้ยไร่บ่หลายเนาะบ่ซ้ำปีกายนี่พี่น้องเอ้ยบ่ซ้ำปีที่แล้วเนาะ ลุบพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาปีนี้ก็เมื่อยพอสมควร โอเคเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวเงินก็ มีข่าวดีเนาะมีเรื่องราวดีๆมาบอกพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะ FC ทุกท่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข่าวดีที่ว่านี่ก็คืออัน มีผู้ใหญ่ใจดีมี FC คนหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย F5 ป้า ลมแห้งขนาดพี่น้อง เอาเรื่องเลยเด้อพี่น้องมี FC ใจดีคนหนึ่งเนาะพี่น้องมี FC มีผู้ใหญ่ใจดีหั่นแหละเพิ่นอยู่ฝั่งทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้สาวเงินเป็นจำนวนเงิน 1,500 บาทเนาะพ่อพี่น้อง นี่ เป็นจำนวนเงิน 1,500 บาทเนาะพ่อพี่น้องแต่ก่อนเพิ่นก็เคยโอนเงินมาให้สาวเงินเนาะรุ่นก่อนที่ว่า 2,500 เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็เพิ่นเคยฝากเครื่องมาให้สาวเงินอีกเทื่อหนึ่งเนาะ อยู่ฝั่งไทยเพิ่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย FC คนนี้ก็ถือว่า ใจบุญหลายเนาะพ่อพี่น้องสาวเงินก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อเนาะขอให้เพิ่นมีแต่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะพ่อพี่น้องมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปเด้อเหตุงานเหตุการณ์เนี่ยขอให้ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะทานมาส่ำใดก็ขอให้กลับสู่คืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะขอขอบคุณขอบคุณ FC หลายๆเนาะที่คอยสนับสนุนที่คอย โอนเงินมาให้ที่ คอยช่วยเหลือสาวเงินมาโดยตลอดเนาะ เพิ่นฮู้ว่าครอบครัวสาวเงินขาดแคลนหลายสิ่งหลายอย่างเนาะบ่มีเงินมีทองหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ลมแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นเป็นอย่างยิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เห็นอกเห็นใจที่ช่วยเหลือสาวเงินครอบครัวสาวเงินมาโดยตลอดเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ลมแฮงพี่น้อง ขอโทษขออภัยมันหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ลมแฮงขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนคือ4-5มื้อที่สาวเงินเกี่ยวข้าวนะเนาะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนฮ้อนแท้ฮ้อนว่าบัดพอดีเกี่ยวข้าวยาบัด มาลมเนาะพ่อพี่น้องตอนเกี่ยวข้าวก็บ่ลมแบบนี้เด้ อันนี้ก็สาวเงินก็เก็บเงินไว้เนาะพ่อพี่น้อง FC แต่ละคนฝากมาก็เทื่อละพัน 2,000เนาะพ่อพี่น้องสาวเงินก็เก็บเงินไว้ ส่วนใหญ่ที่สุดที่สาวเงินอยากได้ในตอนนี้เนาะพี่น้องบางคนที่ถามมาว่าอยากได้หยังขาดแคลนหยังใดก็ขาดหลายเนาะพี่น้องแต่ว่าสิ่งที่อยากได้ตอนนี้ที่สุดก็คืออยากได้ห้องน้ำเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย สาวเงินก็เก็บเงินไว้บางเทื่อถ้าว่าเก็บเงินไว้ไล่สาวเงินก็สิสร้างห้องน้ำเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าห้องน้ำมันก็ค่อนข้างที่จะแพงหลายเติบอยู่แต่ว่าเงิน FC ฝากมาให้บางเทื่อสาวเงินก็ไปใช้จ่ายภายในครอบครัวหลายสิ่งหลายอย่างเนาะแต่ว่าสาวเงินก็สิเก็บอบออม เก็บไว้เนาะแต่ว่าถ้าว่ามันพอมันหยังสาวเงินก็สิสร้างห้องน้ำ สาวเงินอยากได้ห้องน้ำเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าอยู่นาอยู่เถียงนาน้อยสาวเงินก็บ่มีอยู่เรือนอยู่ในบ้านเพิ่นก็บ่มีเนาะพ่อพี่น้องห้องน้ำเนาะ สาวเงินก็อยากได้ห้องน้ำแฮงแหละอันนี้ก็ผู้คนมันก็หลายเนาะพ่อพี่น้องก็ มันบ่ควรน่ะนะเนาะพี่น้องมันก็อยากได้เนาะเพราะว่าทุกคน ทุกครอบครัวในหมู่บ้านของสาวเงินก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีเบิดทุกคนเลยเนาะผู้ที่บ่มีก็ลำละคนนี่เนาะพี่น้องส่วนน้อยที่บ่มีเนาะพ่อพี่น้องห้องน้ำเนาะก็ถือว่าสำคัญพอสมควรอยู่แต่ว่าสาวเงินก็อยากได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเงินซ่านสาวเงิน ยังบ่มีห้องน้ำเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย สาวเงินก็สิเก็บเงินไว้ถ้าว่ามันพอมื้อใด สาวเงินก็ค่อยสร้างห้องน้ำเนาะแต่ว่ายังบ่ฮู้หรอกว่าสิพอมื้อใดเพราะว่าสาวเงินก็ยังบ่มีหั้นนะพี่น้อง FC ฝากมาให้แต่ละเทื่อก็พัน 2,000สาวเงินก็เก็บไว้บางเทื่อก็ คือว่าแหละเนาะพี่น้องมันมีการใช้จ่ายอยู่ในตลอดเวลาในทุกมื้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยการใช้จ่ายของเราก็ได้มันค่อนข้างที่จะหลายพอสมควรเนาะคือช่วงนั้นที่เพิ่นฝากมาให้สาวเงินก็ไปหาหมอเนาะว่างที่แล้วนี่ก็พาอ้ายไปหาหมออีกซื้อหืดซื้อยาให้พ่อแม่กินนำ หลายอย่างหั้นแหละใช้ภายในครอบครัวเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยภายในครอบครัวเนี่ยมันก็หลายอย่างพอสมควรเนาะซื้ออยู่ซื้อกินหั้นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย การหาอยู่หากินเราก็มันค่อนข้างที่จะลำบากแหละเนาะหากบเขียดปูปลา ก็ลำบากเนาะพี่น้องมันบ่มีแหละ โอเคเนาะพ่อพี่น้องบาดนี้สาวเงินสิพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนไปเบิ่งเครื่องปั่นข้าวกันเลยพี่น้องปั่นข้าวอยู่หน้าสาวเงินเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เบิ่งไปชมนำกันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องว่ารุ่นนี้สิได้จักสอบเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง เครื่อง ปั่นดังหรือว่าเสียงลมแฮงก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าลมแฮงขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหนาวเลยเนาะอากาศบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้อง โอเคพี่น้องเก็บเงินไว้ เบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะพ่อพี่น้อง นี่เนาะพ่อพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังปั่นข้าวอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เครื่องปั่นก็ดังดังพ่อพี่น้อง ลมแฮงพร้อมเนาะตอนนี้ ปั่นข้าวรอบที่ 3 เนาะพ่อพี่น้อง แต่ว่าข้าวหลุบพี่น้องเอ้ย บ่ได้ปีเนาะ บ่ได้ส่ำปีที่แล้วพี่น้อง ลมแฮงแฮง ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะพ่อพี่น้อง ท่านใดที่เบิ่งที่ชมอยู่ในตอนนี้เนาะ ลมแฮงขนาดพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังปั่นข้าวอยู่เนาะ เฮาบ่ได้เข้าไปใกล้ปานใดนะพี่น้อง อยู่ห่างๆ ไว้ ดังพี่น้องเข้าไปใกล้ ซูมให้เบิ่ง ตัวนี้ก็แดดแฮงนะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งรอบๆ ข้างเนาะ เก็บข้าวขึ้นใส่นะพี่น้อง โอเคนะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งตอนที่เพิ่นปั่นแล้วเลยเนาะ มาเบิ่งสะสมนำกันรอบต่อไปเนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวสิมานับเบิ่งว่าสิได้จักสอบเนาะพ่อพี่น้อง ได้คือสิบ่หลายนะ หลุบปีนี้พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพ่อพี่น้อง ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วเนาะ ตอนนี้ก็พ่อเพิ่นเนาะ ก็มัดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้อง ตอนนี้ก็ฟ้าอันตะเว็นตกดินเนี่ยเนาะพ่อพี่น้อง ค่ำเลย ตอนนี้พ่อเพิ่นมัดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้อง เด็กเพิ่นมัดเป็นจุกไปซี้เนาะ เพื่อบ่ให้ข้าวเหี่ยเนาะพี่น้อง มัดเป็นจุกเป็นจุกไปซี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ได้ข้าวบ่หลายพี่น้อง 70 ปลายสอบเนาะพี่น้อง มีรอบนี้แหละถือว่าหลายแน่ ก็ปั่นรอบที่ 3 เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ข้าวหลุบพี่น้องเอ้ย ปีนี้ ได้บ่หลายเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ นี่ก็เป็นเฟืองเนาะพี่น้อง เฟืองปั่นสองเทื่อ รอบที่ 3 เนี่ย เบิดพี่น้องเอ้ย บาดถือว่า อัน รอบสุดท้ายเนาะ แต่ว่ารอบสุดท้ายก็บ่แม่นปานใด แต่ก็ยังอีกนั่นเนาะพี่น้อง ยังบ่หลาย ยังแปดเก้าไฮ่ แต่ว่ามันบ่ใหญ่นะพี่น้อง แปดเก้าไฮ่บ่ฮอด 10 สอบจำจักพี่น้องเอ้ย ยังน้อยเดียวหั้นแหละ แต่พอกระเทินเนาะ เฮ็ดหยังติด เฮ้ย นี่เป็นข้าว ข้าวมันลีบนะพี่น้อง ข้าวลีบนะ เป็นขี้แกะเนาะนี่ ข้าวลีบเนาะพี่น้อง มันออกต่างหาก เฮ้ย เฮ็ดหยังติด เฮ็ดหยังลูก เฮ็ดหยังแท้ติด ติดเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง หืม มาลำเนาะพี่น้อง นี่ก็ได้ข้าวบ่หลายเนาะพี่น้องเอ้ย พอเพิ่นมัดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง แล้วก็มื้ออื่นเพิ่นได้สิแก่เมือ แล้วก็สิมาปกไว้เนาะพี่น้อง เนี่ยก็เอาแยงปกไว้ ยันเนี่ยสิเอาผ้าตังพุ่นแหละมาปกไว้เนาะ เพื่อบ่ให้ฝนตกห่ำ ย่านเวลาฝนตกหั้นนะพี่น้อง นี่ก็ได้ข้าว พอว่าได้ 70 ปลายเนาะพี่น้อง โอ้ ดกพี่น้องเอ้ย ข้าวปีนี้บ่หลายๆ นี่เนาะ สิเบิ่งรอบๆ ข้าวเนาะพี่น้อง นี่ก็เถียงไฮ่เถียงนาพุ้นเนาะ นี่คอกงัว พ่อลาวผูกงัวอยู่ นี่ก็สวนกล้วยนะพี่น้อง ต้นกล้วยมันหลายปานใด ตอนนี้ก็ฟ้าตกดินนะพี่น้อง ให้เบิ่งกองเฟืองรอบๆ เนาะ ใหญ่เติบเนาะพี่น้อง กองเฟืองก็ได้ มันก็มีหมามาถิ่นกองเฟืองนี่แหละ ให้ใช้เบิ่งข้าวตัวที่มันยังอยู่เนาะพี่น้อง ยังบ่หลายพี่น้องเอ้ย ถือว่าดกขนาดนะปีนี้ นี่เนาะ นี่ยังแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันยังบ่ทันสุกคัก ตัวนี้เหลืองเนี่ยพี่น้อง ยังตัวนี้ก็พุ้นแหละ ไกลเติบ ไฮ่หนึ่งมันอยู่บ่โยกบ่เยกนะพี่น้อง พุ้นไฮ่หนึ่งเนาะ ข้างนี้ไฮ่หนึ่งพี่น้อง ข้างบางกุ้งงิ้วไปเนาะ แต่ว่ามันน้อยเดียวบ่ฮอด จักสิแม่นได้จักชอบเลยพี่น้อง คันสิปั่นอีกบัดนี้ก็ได้ นี่เนาะ กองเฟือง โอ้ ใหญ่พี่น้อง กองเฟืองใหญ่คักๆ กองเฟืองใหญ่ กองเฟืองใหญ่พี่น้อง ว้าว เต้น เต้น เห็นยังเต้น สบายดีท่านผู้ชมดู ฮะ สบายดีท่านผู้ชมดู นั่น มามีหน่อยนะพี่น้อง เต้น อ่ะ สบายดีท่านผู้ชม บ๊ายบาย เฮ็ดหยัง คันหยัง คันหยังฮะ คันหยัง กองเฟืองเนาะพี่น้อง โอ้ ถือว่าใหญ่พอสมควรเนาะพี่น้อง ว้าว กองเฟือง นี่ ไก่ก็หุ้มอยู่นะพี่น้อง ไก่ยังไม่ได้กินเนาะ ข้าวเฮาปกไว้ มื้ออื่นเช้าพ่อกับอ้ายเพิ่นสิแก่เมือแล้วพี่น้อง เมือไว้เฮือนเพิ่นแหละ โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้ค่อยค่ำลงแลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย มืดค่ำไหมเนาะ ตอนนี้ตะเว็นตกดินเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ปั่นข้าวเมือแล้วก็ แต่ว่าตอนมัดสาวเงินบ่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ พ่อเพิ่นมัดก่อน สาวเงินไปเวียกหน่อยหนึ่งพี่น้อง กลับมาเพิ่นมัดแล้วเด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นมัดแล้วค่ะ สาวเงินกะจึงมาถ่ายเอาตอนที่เพิ่นมัดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ข้าวก็ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย ปีนี้ลบขนาดเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆ เนาะที่ฝากเงินมาให้สาวเงินใช้เนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีและสวัสดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง